ครับสวัสดีครับโอ-อนุชิตครับ
ครับกับ Thai PBS สามเรื่องเลยทีเดียว
ครับ
ครับมีเรื่องอะไรบ้างครับ
มี Beating Again นะครับแล้วก็รู้จักพี่ยาใจไหมแล้วก็หม่อมเป็ดสวนครับ
เรื่อง Beating Again ก่อนแบบ เป็น เรื่องเกี่ยวกับเต้นด้วย
Beating Again ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเต้น เล่นเป็นคุณครูสอนเต้นที่อยากจะรวบรวมเพื่อนๆแล้วก็ นักเรียนหลายๆคนซึ่งมีความหลากหลายในชุมชนให้มารวมตัวกันแล้วก็ ทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อความฝันแล้วก็เพื่อ ทำให้ทุกคนได้รับการยอมรับอะไรประมาณนี้
แต่ไม่ใช่แบบในช่องเต้นหรือไม่ใช่ประกวด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เต้นเป็นตัวจุดเชื่อมโยงตัวละครทุกตัวให้มารวมกัน แล้วก็แต่ตัวละครทุกคนมีปัญหา เป็นเรื่องราวมีคอนเซ็ปต์เกี่ยวกับคล้ายๆกับพหุวัฒนธรรมแล้วก็ความหลากหลาย ซึ่งก็จะมีทั้งเด็กน้อย มีหญิงสาวเจ้าอารมณ์มีผู้ชายที่เคยโดนบูลลี่หรืออะไรประมาณนี้ครับมารวมกัน คือกลุ่มคนที่มีปัญหาทุกคนมารวมกันอะไร
เป็นอีกครั้งที่แบบได้แสดงความสามารถเรื่องเต้น
ใช่ใช่ใช่ครับเป็น ก็ต้องไปซ้อมเต้นก่อน แล้วก็ในส่วนของปัญหาของตัวละครก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากมากหมายถึงว่าตอนที่เขาติดต่อมาก็ นึกว่าจะกินหมู แต่ปรากฏว่าไม่มีหมูให้กินเพราะว่าตัวละครมีปัญหาที่หนักมากอะไรเงี้ยครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
คือเรียกได้ว่าแบบตอนนั้นคือที่ตอนที่เราเต้นมาก่อน
ครับ
เรียกห่างหายไปเลยแล้วอันนี้คือต้องเกาะเคาะสนิมอะไรอย่างนี้
ครับ ก็ประมาณนั้นฮะแต่จริงๆแล้วโอว่าการเต้นก็คล้ายๆกับขี่จักรยานแหละถ้าเต้นได้แล้วมันก็จะเต้นได้อีกแต่อาจจะที่อาจจะต่างกันตรงที่ความฟิตเพราะว่าการเต้นมันใช้พลังสูงมากแล้วก็ต่างกันที่ความจำเพราะว่าเราต้องใช้สมองในการมองท่าแล้วก็ทำตาม ซึ่งเมื่อก่อนโออาจจะต่อท่าได้อย่างรวดเร็วแต่ทุกวันนี้ก็คือใช้เวลาเยอะขึ้น เยอะขึ้นจนทำให้ได้รู้จักตัวเองได้รู้จักว่า เราก็มีอายุเยอะขึ้นจริงๆเพราะว่ามันเห็นได้ชัดมากกับสิ่งที่เคยรักและก็ถนัดมากเมื่อก่อนดู2 นาที3 นาทีก็เสร็จกลายเป็นโอใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะจำท่าได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว dance design ในเรื่อง
ก็ ครับ
เราต้องมีส่วน
ใส่ท่าเต้น
มันก็จะมีตรง part ที่เราต้อง เขาเรียกว่าฟรีสไตล์อะไรเงี้ยครับก็เป็นสไตล์เราแต่ว่าโดยรวมๆก็จะเป็นท่าที่เขาออกแบบมาให้แล้วเพราะว่า จะได้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เคยเต้น
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพอเราเป็นนักแสดงแล้วเราอาจจะห่างหายการเต้นไปด้วย
ก็เกี่ยวครับก็เกี่ยว
ก็เลยต้องฟื้นนิดนึง
เยอะเลยครับ
เยอะเลยนะ
การร่วมกับนักแสดงมีพี่รัฐเก้าด้วย
ครับ
จะจับพี่รัฐเก้าเต้นใช่ไหม
โอ้ยพี่ตงเหน่งคือเต้นเก่งอยู่แล้วพี่ตงเหน่งคือเรียนพวก
เต้นเก่งอยู่แล้ว
classical มาเลยบัลเล่ต์แจ๊สหรือว่าฟลามิงโก้อะไรพวกเนี้ยพี่ตงเหน่งก็คือ เก่งมาก ทีนี้เขาก็ต้องมาดูว่า ว่าเขาจะเต้นอะไรยังไง
มีนักแสดงรุ่นใหม่ในเรื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีน้องๆหลายคนซึ่งไม่เคยเต้นมาก่อนอ่ะตรงนี้ก็น่าสนุกเพราะว่าเขาก็จะเครียดแต่ปรากฏว่าพอเขาไม่เคยเต้นมาก่อนมันเหมือนน้ำที่แบบไม่มีเหมือนแก้วที่ไม่มีน้ำเหมือนแก้วที่แบบยัง
น้ำกดแก้ว ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำเลยพอมันใส่อะไรเข้าไปเขาสามารถเต้นได้อย่างรวดเร็วแต่สมมติโอมีสไตล์ที่ชัดเจนแล้วน้ำก็ค่อนข้างปริ่มละพอเอาสไตล์ที่มันไม่ใช่มาเนี่ยมันจะรับยากหน่อย
แล้วกับเรื่องต่อมาครับ
เรื่องต่อมาก็คือรู้จักพี่ยาใจไหมก็ เล่นเป็นคุณพ่อซึ่งลูกกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็คือมีปัญหาเรื่อง หลายๆอย่างครับเพราะว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็เป็นช่างตัดผมด้วยก็จะมีทั้งเรื่องทำความเข้าใจ ลูกสาวที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้วก็เรื่องของอาชีพที่ทำยังไงที่จะทำให้คนดูดูแล้วเชื่อว่านี่เป็นช่างตัดผม
ลูกสาวคือนักแสดง
น้องมิ้นครับ
น้องมิน
ใช่
ซึ่งเรื่องนี้เกิดคุณโอก็รับบทพ่อเต็มๆเรื่องแรกเลย
ใช่ น่าจะเรื่องที่3หรือ4แล้วครับ
ใช่เพราะก่อนนั้นจะเป็น
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ จะกลายเป็นเส้นปัญหาระหว่างพ่อกับลูกมากหน่อย
ใช่เพราะเรื่องก่อนจะเป็น
แป๊บ
อย่างเป็นพ่อคลุ้มคลั่งบ้างเป็นพ่อที่ลูกไม่รู้ว่าเป็นพ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> อะไรประมาณนั้นครับ
อันนี้คือเหมือนเป็นความสัมพันธ์กับลูกสาวเต็มๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าคุณโอด้วยความที่พูดตรงก็ลุก อ่อนกว่าวัยเสมอ อันนี้เราต้องสร้างความเชื่อคนดู เพราะคนดูจะมองคุณโอเด็กกว่าวัย
ก็หลายๆอย่างใช่ฮะเอาจริงๆตอนแรกๆโอเองก็นึกภาพไม่ออกว่า เราจะเป็นคุณพ่อแบบไหน คือถ้าโอยังมองไม่เห็นตัวเองในความเป็น daddy ที่มีลูกโตขนาดนี้โอก็คิดว่าคนดูก็คงไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอสักพักหนึ่งเราก็เริ่ม มันจะมีวิธีการของมันนะครับเวิร์กช็อปแล้วก็บอกตัวเองแล้วก็พอรู้จักน้องมินมากขึ้นเราก็เริ่มเห็นความน่ารักของเขาแล้วเราก็เริ่มเชื่อว่านี่คือลูกสาวเราได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
และอย่างในเรื่องของ acting ในการเป็นช่างตัดผม
อันนี้คือสิ่งที่มีปัญหาที่สุดเพราะว่า ช่างตัดผมก็คือถือหวีกับถือกรรไกรเหมือนกับถือช้อนส้อม
ครับ
มันต้องแบบ ง่ายๆขนาดนั้นเลยอะ ถืออะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็ยากมากเพราะว่าไปเขาก็ส่งไปเรียนนะครับแต่ว่าพอไปเรียนแล้วก็ อันนี้ยากมากคือจริงๆแล้วในบรรดาทุกอย่างอันนี้ว่ายากสุด เพราะมันเป็นเรื่องของอาชีพ
เป็น skill
ตัว ละครเขาคงแบบตัดผมคนมา20 ปีอ่ะแต่โอก็คงเรียนมา3 วันซึ่งจริงๆมันก็คง ออกมาได้ ดี ที่สุดแล้วมันก็คงมีวิธีการถ่ายทำซึ่งทำให้คนดูเชื่อได้แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ยากมาก
สไตล์การตัดผมอันนี้คือจะเป็นแบบลักษณะเหมือนกับเป็น
เป็น barber ไหม
เป็น ซาลอนเป็นซาลอน
barber ไหมเป็นซาลอน
อ๋อซาลอน
เป็นซาลอนใช่ครับก็คือต้องไปฝึกสระ
เลยใช่ไหมครับ
ฝึกไดฝึกตัดฝึกเซ็ตฝึกย้อมผม Everything
ก็ได้เป็นบทบาทใหม่ๆ
ใช่ใช่ใช่ก็สนุกมากฮะทำให้เข้าใจมากขึ้นว่า พอเราลองไปทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะ อันง่ายๆนะฮะเรานอนให้เขาสระผมอ่ะ กับกลายเป็นคนยืนสระแทน แค่นี้อารมณ์มันต่างกันมากเลยอ่ะ มันแบบ มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะแล้วมันก็บอกไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงจนกว่าจะได้ลองทำเอง
แล้ว
การที่เรานั่งแล้วให้คนตัดผมกับการไปยืนอยู่ข้างหลังเขามันคนละแบบกันเลยครับ
แล้ว คนที่เป็น หนูทดลอง ใครไหม
มีใครเป็นหนูทดลองบ้าง
จริงๆแล้ว
มีไหม
ที่พี่ฝุ่นผู้กำกับก็คือวันแรกๆผมก็ต้องไปไดผมพี่ฝุ่น
ครับ
อ่า
อะไรเงี้ยครับสระผมพี่ฝุ่นแล้วก็ หลายๆอย่างครับก็แต่ว่าตอนตัดผมเขาก็ใช้วิกครับ
อ่า
มีวิธีการไม่มีใครยอมให้โอตัดจริงๆแน่ๆไม่งั้นน่าจะเป็นปัญหา
ครับแล้วก็กับเรื่อง
สุดท้าย
ชายเรื่องฟอร์มใหญ่ยักษ์เลย
สุนทรภู่
หม่อมเป็ดครับก็
กับบ
รับบทเป็นสุนทรภู่ครับ
ท ครับ
จริงๆก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ไม่ถึงขนาดเครียดแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่อาจจะ ซีเรียสนิดนึงเพราะว่าโอว่าทุกคนมีภาพสุนทรภู่ในแบบของตัวเองเพราะว่าเป็นบุคคลที่โอว่าทุกคนในประเทศรู้จักใครๆก็คงรู้จักสุนทรภู่แต่ว่าก็คงมี ความ สุนทรภู่ในแบบในแต่ละแบบของแต่ละคนอะไรเงี้ยโอก็ยังนึกไม่ออกว่าโอจะ นำเสนอสุนทรภู่ในรูปแบบไหน แต่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทำความรู้จักกับท่านครับ คนที่สามารถจินตนาการอะไรได้แบบนั้นและคิดทุกอย่างเป็นกาบกลอน คือโอว่าในยุคนั้นมันคงเป็นไปได้ง่ายเพราะว่าเราก็ไม่มีอย่างอื่นให้ทำนอกจากจะแต่งกลอนสมมตินะครับ
ครับ
แล้วท่านก็คงมีคลังศัพท์เยอะมากและท่านก็คงเติบโตมากับวิถีของท่านนะครับ แต่ว่าโอ ห่างจากท่านตั้ง200 ปี คลังศัพท์ในหัวก็คงต่างกันความงดงามของศัพท์ในยุคนั้นกับยุคนี้ก็แตกต่างกันทำยังไงจะเข้าใจท่านแล้วก็รู้จักท่าน
การ อะไรนะออกเสียงทำนองสนอ
อะไรประมาณนั้นโอคิดว่าท่านเป็นนักแต่งนะโอไม่ได้คิดว่าท่านจะเป็นคนอ่านหรือว่ามีสำนองสนองแต่อันนี้ก็เดี๋ยวคงว่ากันไปครับ
แต่ในคร่าวๆที่ โอพอจะทราบนะครับว่าในทางทีมงานทางการเขียนบทของเขา เขาตีความ สุนทรภู่ในแบบเรื่องนี้เป็นยังไง
เนื่องจาก หลักๆจะอยู่ที่หม่อมเป็ดมากกว่าคือความสัมพันธ์ของตัวละครสุนทรภู่ก็คืออยู่ในยุคเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านก็คงจะมีวิธีการความคิดเห็นของท่านต่อเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้มากกว่าเท่าที่โอรู้นะ
เพื่ออ้างอิงประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
ก็เลยอาจจะมีน้ำหนักเรื่องกาบกลอนมากกว่า
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ถ้างั้นเรียกว่าช่วงเวลาการถ่ายทำนี่คือเรียงกันมาเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
ของโอสองเรื่องปิดกล้องไปหมดแล้วครับทั้งยาใจแล้วก็ Beginning Again ซึ่งเป็นมินิซีรีส์มีเรื่องแรกแค่4ตอนเรื่องที่2 16ตอนแล้วก็มาเรื่องนี้ซึ่งจะใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะว่าน่าจะ24ตอน สำหรับหม่อมเป็ด
จะยาวสุด
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะได้เห็นเรื่องที่เราจะได้ดูก่อนคือ
Beginning Again ครับดูวันพรุ่งนี้ครับ
เออ
ที่ไทย PBS ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะจบภายใน2อาทิตย์แล้วก็
มีแค่4 ตอน
มีแค่4ตอน
ครับก็เรียงกันมาเลย
ครับ
แล้วนอกจากนี้มีละครอะไรอื่นๆช่องอื่น
ก็มีที่ช่องวันครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีช่อง8เดือนกรกฎาคมที่ถ่ายเสร็จไว้หลายปีแล้วฮะก็เดี๋ยวจะได้ออกอากาศแล้วเรื่องนั้นก็เป็นบุหลันมันตราครับเรื่องนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โอ
เรื่องอะไร
สนุกกับมันมากเป็นย้อนยุคแล้วก็
ย้อนยุค
สนุกมากสนุก
แล้วเรื่องของช่องวันนี้ยังอุบไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ฮะซึ่งเดี๋ยวก็คงได้ทราบกัน
จะมี มาทางภาพยนตร์หรืออะไรบ้างไหม
อยากเล่นภาพยนตร์ครับแต่ว่า มันก็คงหลายๆอย่างครับ ทั้ง มันไม่ใช่แค่ว่าโอ้อยากเล่นนะ อะไรอย่างนี้ก็คงต้องดูว่าทุกท่านจะมีผู้กำกับใช่ใช่หลายๆอย่าง
ผู้สร้าง
เพราะว่า กระแสแล้วก็ ความต้องการของยุคสมัยก็แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ต้องพีเรียดก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ครับ
อันนี้แบบว่าเราไม่ได้ไปเนาะตอนนั้นงาน20 ปีโหมโรง
อ๋อครับ
ความภูมิใจมากเลย20 ปีแล้วแป๊บเดียวครับ
ใช่ฮะเอาจริงๆที่ผ่านมา โอก็รู้แหละว่าโหมโรงเป็นหนังที่ดังมากแล้วก็หลายๆคนชอบมากแต่ว่าเอาจริงๆโอไม่เคยรู้ว่ามันส่งผลกับนักดนตรีไทยที่ผ่านมายังไง จนเจอครูเอซึ่งเป็นอาจารย์นะครับบอกว่าโอไม่รู้หรอกว่าโหมโรงสร้างนักระนาด ในประเทศ มากขนาดไหนเด็กในยุคนั้นซึ่งดูแล้วก็รู้สึกผมจะตีระนาดผมจะตีระนาดเนี่ยมันเป็นยังไง
เห็น
ก็รู้สึกภูมิใจ
เห็นอาจารย์มีที่ว่าเรื่องแข่งตีระนาด
ประชันใช่ครับผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างฮะ
ได้ไปดูด้วยครับก็ เก่งครับเก่งมากๆครับคนชนะเป็นผู้หญิงซึ่งว้าวมาก
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าปีหน้าก็คง จัดอีกแล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่าอยากทำให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ มีคนมาสมัครมากๆขึ้นกว่าเดิม
เขาจะจัดกรุงเทพบ้างไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
ดูกันรู้สึกจะต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ไป
อาจจะ อ๋อ
อยากไปเหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้เลยครับต้องถามอาจารย์ใช่ครับ
ต้องดูอาจารย์ต้องตามเพจ
ใช่ครับ
แต่ในส่วนของโอกับแบบว่าด้วยความที่หนังเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆแล้วก็มีแผ่นที่มีชื่อเสียงคลาสสิกเรื่องนึงแล้วล่ะ20 ปีผ่านไปเราได้จับระนาดไหมครับตัวเราได้จับได้เล่น
เดี๋ยวจะต้องจับครับมีเหตุที่จะต้องจับพอ20 ปี ก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนครับ
เออ เออ ครับ
ครับผม
มีโอ้โหทำอะไรเยอะแยะ
มีกิจการมีธุรกิจบ้างไหมฮะมีธุรกิจอะไรของตัวเอง
มียังมีอะไรอีกไหมฮะ
แสดงอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้ว
เป็นนักแสดงอาชีพเลย
ใช่ใช่โดยรวมๆคือโอเป็นนักแสดงอาชีพครับโอไม่ได้ทำอย่างอื่น
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ติดตามผลงานที่ฝากเลยครับผม
ขอบคุณมากครับก็ฝาก Meeting Again แล้วกันครับวันอาทิตย์นี้แล้วก็ พอโอทำงานกับไทย PBS มากขึ้นโอได้พบว่า ละครไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ครับ
โอรู้สึกว่าละครไทย PBS มีเสน่ห์แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากที่สำคัญเวลาเราบอกว่าทำไมเมืองไทยไม่มีละครดีๆ ไทย PBS มีแต่เนื้อหาดีๆ นำเสนอเรื่องราวของความเป็นไทยความ ทุกๆอย่างในแบบที่ ดูแล้วก็ล้วนแต่ภาคภูมิใจแล้วก็จะรู้สึกรักประเทศไทยมากขึ้นยังไงฝากละครที่ไทย PBS ด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้พูดถึงนิดนึงวันนี้เปลี่ยนชุด3ชุดวิ่งเลยครับ
<laughs> ครับก็เล่น3เรื่องแล้วก็ทั้ง3เรื่องก็เป็น3คอนเซ็ปต์ เอาจริงๆตอนที่รู้ว่าต้องมีขึ้นทั้ง3เรื่อง โอคิดเยอะมากว่าจริงๆทำแค่ ชุดเดียวก็ได้แหละแต่พอมัน3เรื่อง3ชุด3คอนเซ็ปต์โอนึกไม่ออกว่าโอควรจะใส่ชุดไหนเป็นชุดกลางแล้วมันจะเข้ากับทั้ง3เรื่อง ก็เลยรู้สึกว่า ก็ลองดูระหว่างที่ทำอยู่ ในวันนี้ก็ ทำทำไมทำทำไมทำทำไมแต่ว่าก็สนุกมากครับก็เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตครับก็ขอบคุณไทย PBS ครับเอาจริงๆขอบคุณไทย PBS ที่ ให้ทำ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ับโชคดีครับพี่โอครับ